กลับคำทองหรือเสือกลับสามร้อย เสือเมืองตรังหนึ่งเดียวที่ขุนพันธ์ปราบไม่ได้ วัยชราลุงกลับหรือเสือกลับคำทองอยู่ที่บ้านทุ่งจันหอมตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ลุงเสือกลับเกิดที่ตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง วันหนึ่งนายกลับคำทองกำลังตำข้าวอยู่กับพี่สาวของแก และเกิดมีปากเสียงกับพี่เขย พี่เขยเดินเข้ามาด่าแม่และตบหน้าแกหนึ่งที ลูกผู้ชายโดนตบหน้าด่าใส่แม่ของตนอย่างนั้นก็เกิดความโกรธสุดขีด สากตำข้าวที่กำอยู่ในมือนั้นหนักพอดู แต่เมื่อความโกรธขึ้นหน้าสากก็กลายเป็นอาวุธฟาดโครมเข้าที่ตัวพี่เขยตายคาก้นครกตำข้าว เมื่อได้สติคืนมา กลับคำทองก็รู้ว่าเขาฆ่าพี่เขยตาย และจะต้องถูกจับกุมไปดำเนินคดีรับอาญาแผ่นดิน จึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไป นายกลับคำทองไปอยู่เป็นศิษย์สำนักเขาอ้อจังหวัดพัทลุง ได้ศึกษาวิชาดีทางไสยศาสตร์กับพระอาจารย์ปานเจ้าสำนักวัดเขาอ้อจนมีความเชี่ยวชาญเมื่อพระอาจารย์ปานปาลธรรมโม มรณภาพแล้วจึงย้ายมาศึกษาต่อกับพระอาจารย์เอียดปทุมสโรที่วัดดอนศาลา ซึ่งเป็นสาขาของวัดเขาอ้อหรือเขาออก วิชาที่นายเสือกลับได้รับการถ่ายทอดมาจากสำนักเขาอ้อและวัดดอนศาลานั้นนับว่าสุดยอดทีเดียวโดยเฉพาะ สามสี่ วิชาหลักที่เรียนมาจนชำนิชำนาญก็คือ หนึ่ง วิชาเมตตามหานิยม สอง วิชาอยู่ยงคงกระพัน สาม วิชากำบังตาแบบหายตัวได้ สี่ วิชาหมอยาเขาอ้อ ลุงเสือกลับนั้น ลักษณะร่างกายล่ำสันแข็งแรง ถึงแม้ว่าตอนที่อายุมากแล้วก็ตามเนื้อตัวค่อนข้างดำในตาดุคล้ายๆตาของขุนพันธรักษ์หรือตาของหลวงอดุลเดชจรัญอดีตอธิบดีกรมตำรวจของขุนพันธรักษ์ราชเดชลุงกลับเป็นศิษย์เขาอ้อแล้วมาเรียนต่อที่วัดดอนศาลาเป็นศิษย์วัดดอนศาลารุ่นพี่ของขุนพันธ์ การเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันนี้เองจึงทำให้ทั้งสองต้องรักษาสัจจะที่อาจารย์เจ้าสำนักสั่งสอนไว้ หลวงพ่อเอียดวัดดอนศาลาหรือหลวงพ่อปานปาลธรรมโมไม่แน่ชัด เคยสั่งขุนพันธ์ไว้ว่าฝากไอ้กลับมันด้วยอย่าทำร้ายมันเพียงตักเตือนก็พอ ชรอยหลวงพ่อผู้เป็นอาจารย์จะล่วงรู้ว่าศิษย์คนหนึ่งเป็นตำรวจมือปราบส่วนอีกคนเป็นนักเลง เป็นเสืออาจจะต้องฆ่าแกงกันเข้ามิวันใดก็วันหนึ่งก็เป็นได้ ลุงเสือกลับมีภรรยาอยู่ที่พัทลุง ชื่อนางหมิก บ้านอยู่กลางทุ่งนา และมีลูกอยู่ที่นั่น มีอาชีพทำนาเลี้ยงชีพ บ้านเรือนอยู่ห่างกัน บางครอบครัวก็ยากจน มีแต่บ้านพักอาศัย แต่ไม่มีที่ดินทำนาเป็นของตัวเอง ต้องทำนาแบ่งข้าวกับเจ้าของนาคนละครึ่ง บางปีฝนแล้งไม่ตกตามฤดูกาลก็ไม่ได้ทำนา ครอบครัวของลุงเสือกลับคำทองก็เช่นเดียวกัน วันหนึ่ง มีคนรวยริมชานเมือง พาเจ้าหน้าที่ไปยึดที่ของชาวบ้านแถบนั้น จะขอผ่อนผันอย่างไร เขาก็ไม่ยอมลดราวาศอกให้ ลุงเสือกลับ พกเอาความคับแค้นใจนั้นไว้คนเดียวหนึ่งเดือน ในที่สุดวิชาที่ติดตัวมาก็ถูกนำมาใช้ เมื่อตัดสินใจไปบ้านคนรวยที่มายึดที่ดินของชาวบ้านก่อนนั้น ในยามดึกสงัดของราตรีนั้น ลุงเสือกลับเล่าว่า แกใช้การรมยาสลบเข้าบ้าน แล้วงัดประตูบ้านเข้าไปข้างใน ขนเอาของมีค่า รวมทั้งเอกสารหลักฐานการกู้เงินของชาวบ้านไปจนหมด เงินทองและเอกสารการกู้เงินเหล่านั้น ลุงเสือกลับก็นำไปคืนให้กับคนที่เดือดร้อนจนทั่ว ทำให้ชาวบ้านรักและนับถือลุงกลับเป็นอันมาก นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเสือของกลับคำทอง วันหนึ่ง ลุงเสือกลับ แกได้ไปที่จังหวัดตรังตำบลเขาวิเศษ เพื่อเยี่ยมพี่สาว ซึ่งพี่สาวแต่งงานใหม่แล้ว ลุงเสือกลับจึงได้รู้จักกับพี่เขยคนใหม่ คุยกันถูกคอดี ลุงเสือกลับก็ได้มีภรรยาใหม่อีกคนที่จังหวัดตรัง อยู่กินกันมาหลายปีจนมีลูกชายอีกคน ต่อมาลุงเสือกลับไปอยู่ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรัง ก็มีเมียที่นั่นอีกคน แต่คดีเก่าที่ฆ่าพี่เขยคนแรกยังไม่หมดอายุความ ลุงเสือกลับก็รู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่กำลังตามจับตัวอยู่ แกจึงตัดสินใจปล้นอีกครั้งที่จังหวัดตรัง นำเอาเงินที่ปล้นได้ไปให้ครอบครัวทั้งสอง และเพื่อนบ้านที่เดือดร้อน จากนั้นแกก็หนีย้อนกลับไปอยู่กับภรรยาที่พัทลุง เมื่อตอนที่กลับไปอยู่พัทลุงนั่นเอง วันหนึ่ง ขณะที่แกทำรั้วคอกวัวอยู่นั้น ก็มีคนไปถามหาคนชื่อกลับอยู่ไหน แกก็ชี้มือไปที่บ้านของตัวเอง คนผู้นั้นก็ย้อนถามอีกว่า นายกลับอยู่หรือไม่ ลุงเสือกลับบอกว่าแกไม่ตอบได้แต่พยักหน้า คนผู้นั้นก็เดินเข้าไปที่บ้าน มารู้ภายหลังว่าเขาผู้นั้นคือ ขุนพันธ์ตำรวจมือปราบพัทลุงนั่นเอง เมื่อขุนพันธ์สอบถามที่บ้านรู้ความว่านายกลับคำทองกำลังตอกเสาทำรั้วคอกควายอยู่ รู้อย่างนั้น ขุนพันธ์ก็รีบถอยกลับไปหาตัวเสือกลับคำทองทันที ขุนพันธ์วิ่งไปหาเสือกลับหมายจะจับตัวให้ได้ จนในที่สุดเกิดประชิดตัวต่อสู้ฟัดเหวี่ยงกันนาน ท่านขุนพันธ์เก่งมวยและยูโด แต่ตัวเล็กกว่าลุงกลับ ลุงกลับใช้ความได้เปรียบในเรื่องร่างกาย วิ่งหนีการจับกุมของขุนพันธ์ไปได้ ช่วงหนึ่งคันนาเดียว ก็มองไม่เห็นตัวลุงกลับเลย ทั้งๆที่บริเวณนั้นเตียนโล่งแท้ๆ แล้วลุงกลับก็หนีรอดไปได้อย่างหวุดหวิด ลุงเสือกลับหนีขุนพันธ์กลับจังหวัดตรังอีกครั้ง โดยนั่งรถยนต์โดยสารสายพัทลุงตรัง ซึ่งลุงเสือกลับเล่าว่าสมัยนั้นมีเพียงคันเดียวคือไปเช้ากลับเย็น ครั้นรถมาถึงหน้าวัดโคกพิกุลหรือวัดโคกยาง ลุงเสือกลับบอกให้รถหยุด แกลงจากรถจ่ายค่าโดยสารสองบาทเรียบร้อยแล้วในรถคันที่ลุงเสือกลับนั่งมานั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบคนหนึ่งนั่งมาด้วยเขาคือร้อยตำรวจเอกยุทธประภาวัฒน์นั่นเองชาวบ้านเรียกท่านว่านายร้อยสายหยุด ท่านผู้กำกับตำรวจเมืองตรัง จำหน้าลุงเสือกลับได้จึงตะโกนเรียกให้หยุด ลุงเสือกลับเดินไปเรื่อยๆโดยไม่ยอมทำตามเสียงเรียกร้องของผู้กำกับยุทธ เดินไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้กำกับจึงรีบวิ่งลงจากรถไล่ตามไปผู้กำกับจึงรีบวิ่งลงจากรถไล่ตามไปทันทีแต่ก็มองไม่เห็นตัวเสือกลับเสียเลย ลุงเสือกลับหนีไปหาเพื่อนเกลอที่บ้านยางน้อยก่อนที่จะเลยไปอยู่กับภรรยาที่ตำบลน้ำผุดในช่วงระยะเวลาที่ลุงเสือกลับมาอยู่จังหวัดตรังตำบลน้ำผุดนั้นเข้าใจว่าน่าจะหมดอายุความในคดีที่ฆ่าพี่เขยแล้ว ก็ปรากฏว่ามีผู้ที่เคารพนับถือในวิชาความรู้ที่ลุงเสือกลับได้รับมาจากเขาอ้อและดอนศาลา จึงมีผู้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์หลายคนเช่นเสือริม สิบตำรวจโทสว่างและปลัดละม่อมหรือปลัดณรงค์ณถลางโดยเฉพาะศิษย์ที่มีชื่อว่าสิบตำรวจโทสว่างนั้น ลุงเสือกลับเป็นผู้ลงเลขยันให้กินและทาน้ำมันมนจนเนื้อหนังแน่นเหนียวอยู่ยงคงกระพันยิงฟันไม่เข้า ลุงเสือกลับได้รับการยกย่องนับถือในบรรดาศิษย์เป็นอันมาก เสือริมซึ่งเป็นศิษย์สำคัญของลุงกลับนั้นเป็นผู้ที่ได้รับการลงอาคมพร้อมทั้งได้มอบลูกไข่หรืออัณฑะคนเป็นเหล็กให้อีกด้วย ตอนที่มอบให้เสือริมยังเป็นตำรวจเกณฑ์ไม่ได้เป็นเสือต่อมาภายหลังจึงมีเหตุให้เขากลายเป็นเสือริมสิบตำรวจตรีริมถูกผู้ร่วมงานที่สผอ.เมืองกลั่นแกล้งใส่ความจนถูกทางผู้บังคับบัญชาเรียกสอบสวนทำให้สิบตำรวจริมมีความโกรธแค้นผู้ใส่ร้าย และได้ฆ่าผู้นั้นตายและก็หนีเตลิดเข้าป่าไปกลายเป็นเสือในที่สุด วันหนึ่ง ขณะที่นายเจิมชำนาญนอนเฝ้าควายอยู่กลางทุ่งนา ตอนดึกคืนนั้นได้ยินเสียงเรียกว่า ไอ้ไข่ลุกขึ้นเร็วๆรีบสุมไฟเร็วๆเมื่อนายเจิมสุมไฟลุกโพลงเสือริมกับเสือกลับขึ้นไปนอนอยู่บนแคร่สูงประมาณหนึ่งเมตร ร่างกายมีรอยตะปุ่มตะป่ำเต็มหลังไปหมด นายเจิมถามว่าเป็นอะไร เสือริมตอบว่าถูกต้อชัยหมายถึงถูกตัวต่อต่อย แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าถูกหักหลัง คือสายเสือให้ไปปล้นคนชื่อพุ่มที่บ้านโคกพลาตำบลโคกหลออำเภอเมืองตรัง แล้วมันไปแจ้งตำรวจคนที่เข้าปล้นมีอยู่ห้าคน นายพุ่มเจ้าทรัพย์ไม่ยอมจึงเอาดาบฟันลุงเสือกลับแต่ไม่เข้าเสือริมจึงเตะล้มลง เสือกลับห้ามเสือริมไว้อย่าทำแต่ลูกน้องคนอื่นๆเอาดาบแทงนายพุ่มก็ไม่เข้าเช่นกัน ลูกน้องอีกคนเอาหอกแทงเข้าช่องทวารหนักจนล้มลงขาดใจตาย เมื่อกวาดทรัพย์ไปได้แล้ว ลูกน้องสามคนที่ทำร้ายเจ้าทรัพย์ก็รีบหอบเอาทรัพย์ที่ปล้นได้ไปก่อนส่วนเสือริมวิ่งตามลุงเสือกลับไปภายหลังก็ถูกตำรวจยิงด้วยปืนกลเบาบ้างปืนพระรามบ้างสามคนนั้นตายหมดพร้อมกับนอนก่อทรัพย์ที่ปล้นมาได้ ส่วนเสือริมและลุงเสือกลับหนีรอดไปได้แล้วก็มานอนย่างกระสุนดังกล่าวแล้วข้างต้น ตอนใกล้สว่างทั้งสองเสือจากไปพร้อมกับสั่งว่า ห้ามบอกใครเป็นอันขาด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต้นปีนายเจิมซึ่งทำงานรับราชการในหน่วยงานหนึ่งสังกัดกระทรวงการคลัง พอขึ้นบนศาลากลางจังหวัดตรัง ตำรวจยามได้บอกว่าเมื่อคืนตำรวจได้ทำการจับกุมเสือกลับได้และคุมขังอยู่ที่โรงพักพอตอนเที่ยงวันไปดูที่ห้องขังสภอ.เมืองเห็นนอนอยู่จริงนายเจิมจึงไปซื้อของที่ตลาดคือข้าวมันไก่หนึ่งห่อและกาแฟเย็นขึ้นไปเยี่ยมที่ห้องขัง เมื่อตำรวจตรวจห่ออาหารเรียบร้อยแล้ว จึงอนุญาตนำเข้าเยี่ยม แกกำลังหิวพอดี แต่ก็นั่งดูอยู่พักหนึ่งจึงได้กินเสร็จแล้วแกเล่าให้ฟังดังนี้ศิษย์รักของแกที่ชื่อว่านายละม่อมหรือปลัดนรงค์ได้เคยให้แกทำนายวัวชนะว่าวัวสีอะไรจะชนะ แกเคยบอกให้ชนะมาตลอด ในวันหนึ่งก็นัดแนะกับแกอีกครั้งให้ไปที่บ้านพักของนายบุญนาค แกขึ้นบันไดบ้านเมื่อขึ้นสุดขั้นบันได ก็มีคนผลักแกตกบันได แล้วมีผู้โยนผ้านุ่งผู้หญิงที่ติดเลือดประจำเดือนครอบลงบนหัวแก แกร้องสุดเสียงว่า ทำไมทำกันอย่างนี้ ก็พอดีตำรวจที่คอยทีอยู่แล้วอย่าออกชื่อเลยเพราะเป็นพี่ชายของเพื่อนเอาไม้ที่รองขั้นบันไดทุบหัวแกแล้วแกล้มลงเลือดเต็มหัว แกนั่งนิ่งไม่ไหวติ่งคล้ายกับคนนั่งสมาธิและถูกใส่กุญแจมือ แกเล่าพลางน้ำตาไหลซึมเต็มเบ้าตา แกถูกขังอยู่บนโรงพักจนหมดเวลาที่จะคุมขัง ทางอัยการขอผลัดฝากขังต่อที่เรือนจำ ระหว่างที่อยู่เรือนจำนั้นก็ได้พบกับเสือริมซึ่งต้องคดีปล้นฆ่าคนจีนซึ่งเป็นคนของเสี่ยกิมแซ่โขหรือนายพลกิม ลุงเสือกลับพยายามที่จะหาโอกาสหนีออกจากคุก แต่อาคมต่างๆเสื่อมหมดแล้ว บังเอิญมีหมอตำแยคนหนึ่งติดคุกในคดีทำแท้งจนคนท้องตาย ลุงเสือแกขอร้องให้ช่วยทำพิธีเกิดใหม่ให้ที ผู้คุมคนหนึ่งสงสารแกเปิดโอกาสให้กระทำพิธีได้มีการใช้หุ่นทำคลอดตามแบบฉบับพวกนักโทษก็ช่วยกันอุ้มแกอาบน้ำอุ่น และแกก็ท่องอาคมไปตลอด แล้วร้องอูแวอูแวเหมือนเด็กจริงๆแล้วก็ช่วยหามแกขึ้นเปลเหช้า ซึ่งหมอคลอดเขาร้องเพลงกล่อมเอง เมื่อลุงเสือกลับทำพิธีเกิดใหม่แล้วก็ได้ชวนพวกนักโทษเด็ดขาดว่าใครจะออกไปบ้างแกจะพาหนี แต่ผู้ที่อยู่ในระหว่างสู้คดีแกจะไม่ชวน ปรากฏว่าอยากหนีมีห้าคนรวมทั้งแกเอง เสือริมไม่ยอมหนีเพราะแกมีทางสู้คดี ในจำนวนห้าคนนั้น มีเสือน้ำเรียบร้อยพร้อมพรรคพวกอีกสามคนซึ่งต้องคดีเป็นโจรสลัดถูกพิพากษาโทษเด็ดขาดแล้ว พอได้ฤกษ์ยามดี ลุงเสือกลับจึงทายาที่ประตูชั้นในบริกรรมอาคมเสร็จก็สะเดาะกุญแจคุกทั้งสองประตูออกมาโดยไม่มีใครเห็น พอขึ้นถึงควนหลังจวนผู้ว่าก็เดินเข้าป่าสวนยางพาราแล้วก็ตัวใครตัวมัน ลุงเสือกลับนั้นหนีไปอยู่บ้านตำบลน้ำผุด และอยู่จนถึงอายุไขนั่นเอง ข้อมูลในเจิมชำนาญ